ครับก็สวัสดียามใกล้เที่ยงนะครับผมวันนี้ก็มาทำสคริปต์ดีๆให้กับเพื่อนๆชาวเกษตร หรือสำหรับกลุ่มผู้ที่อยาก สนใจอยากทดลองปลูกทุเรียนใหม่ จะคัดสรรกิ่งพันธุ์แบบไหนดี ขนาดไซส์ไหนอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับ ต้นนี้สูงประมาณ 40 เซนนะครับปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนนี้นะครับ ต้น 40 เซนนะครับนี่ 3 เดือนแล้วนะครับ อันนี้คือกิ่งทางมะพร้าวหรือกิ่งข้างนะครับผมที่เขาเรียกกิ่งออกด้านเดียวประมาณนี้นะครับผมบางคน ไม่เข้าใจนะกิ่งแบบไหนดี แต่ที่แนะนำจริงๆนะครับ ก็คือให้เป็นทรงกระโดงจะดีที่สุดเนาะมันจะโตเร็ว1 ปีพับทรงพุ่มเขาจะออกสวยทุกด้านเลยนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแต่อันนี้เป็นกิ่งข้างนะครับให้ดูก่อน นี่นะครับกิ่งข้างนะครับ เขาจะเลี้ยวไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือกิ่งข้างนะครับผม ถามว่ามันดีแล้วมันแย่ยังไงครับ มันก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวนะครับผมเพียงแต่การสตาร์ทออกตัว 8 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ ของเขาจะเป็นทรงพุ่มได้สวย แต่ทางนี้เขาจะไม่เป็นนะครับ เขาจะเป็นโค้งเขาอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะ ให้ดูนะครับ เขาจะประมาณนี้เลย นี่นะครับอ่ะ นี่ แต่เรา ลองให้มอง สำนึกดูนะครับว่าจริงๆของต้นไม้นะครับ ผมทุกด้านนะครับ ผมเขาคงไม่เป็นที่ว่าจะออกกิ่งด้านเดียวตามกันเดะเลยนะครับ ตรงไหนที่มันแออัดปั๊บเดียวเขาจะจัดการออกเองครับ เขาจะแยกทางใหม่ของเขาเองครับ ก็อาจจะออกตัวการเป็นทรงพุ่มนะครับอายุประมาณปีครึ่งนะครับ เขาถึงจะออกข้าง จะแตกออกทุกมุมนะครับผมแต่ตอนนี้ก็อาจจะทรงไม่สวยนิดนึง เราก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากมายเนาะ กับสำหรับเมื่อก่อนผมก็ปลูกแบบนี้แหละครับ แต่สัญชาติของต้นไม้นะครับ กิ่งมันไม่ยัดกันแน่นอนครับ พอกิ่งทางไหนว่างปั๊บตรงไหนมีแสงครับ เขาจะแย่งกิ่งแตกตาออกกิ่งของเขาเองนะครับ ผม1 ปีไปแล้วนะครับ ผม แต่ตอนเล็กก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสตระหนกตกใจนะครับ ผมทุกอย่าง สัญชาตญาณต้นไม้นะครับ ปลูกมา 20 ปีแล้วครับ ไม่มีออกแบบนี้เลยครับ สุดท้ายเขาก็เป็นพุ่มของเขานะครับ ปีครึ่งไปแล้วนะครับ สบายใจได้หายห่วงครับไม่ต้องกลัวนะครับ ปลูกได้เลยครับ ขอให้รู้ว่าเป็นต้นทุเรียนนะครับ เป็นหมอนเป็นก้านเป็นมูนีทุกอย่างปลูกได้เลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน ยิ่งก้านยาวนะครับ ยิ่งหายากนะครับ ทรงที่จะเป็นกระโดงไม่มีครับ มีแต่ทรงข้างแบบนี้เลยก้านมะพร้าวทั้งนั้นครับ ผมปลูกมา20 30 50 ต้นแล้วก็เห็นสุดท้ายก็เป็นพุ่มกันเต็มเลยครับ อ่ะ สบายใจหายห่วงได้นะครับ ผมอ่ะอันนี้กับทุเรียนแค่8 เดือนแล้วผมไม่มีอะไรมากมายเนาะจากต้น 40 เซนนะครับ ผมไม่สูงนะครับ ผม ต้นเล็ก ๆ นะครับอ่ะ อันนี้ก็สำหรับท่านใดสนใจหรือสอบถามสงสัยตรงไหนก็สามารถทิ้งตั้งทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ผมที่ตามเพจหรือเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ ผม กับผลิตภัณฑ์ อินทรีย์ดีๆเรา อ่ะสำหรับนี้ก็มีคลิปดีๆ มาฝากให้ เพื่อนๆชาวเกษตรมือใหม่เรานะครับ ผมได้ติดตามรับชมหรือสนใจก็สอบถามมาได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ